สวัสดีครับทีมเต่ารันตะวันออกนะครับ วันนี้ผมแอดมินหนุ่มนะครับมาทำหน้าที่ สัมภาษณ์นักวิ่งสาวท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถในการวิ่ง เป็นอย่างมากแล้วก็เป็นที่รู้จักของพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ นั่นคือพี่โอนะครับพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แอดหนุ่มค่ะ
พี่โอครับวันนี้เนี่ยจริงๆเราตั้งใจที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่พี่โอ ได้รับมาเรื่องของ ความสำเร็จต่างๆที่พี่โอได้รับมาตลอดระยะเวลาการวิ่งจริงๆแล้วพี่โอเนี่ย เอ่อโทษครับตอนนี้พี่โออายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ด ค่ะ
พี่โออายุสี่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้พี่โอทำงานเกี่ยวกับด้านใดครับ
พี่โอเป็นทหารเรือค่ะ อยู่กองเรือยุทธการ
เป็นทหารเรือเกี่ยวกับเอ่อทำหน้าที่อะไรครับพี่
การเงินค่ะ
เป็นทหารเรือ
จะ ทำที่ด้านการเงิน
ดูแลด้านการเงินนะครับแต่ทำไมพี่โอถึงได้คิดว่า
ค่ะ
อยากจะออกมาวิ่งเหรอครับพี่
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่โอว่าง คือช่วงนั้นพอพอทำงานเสร็จกลับไปก็ไม่มีอะไรทำ เหมือนกับเราว่าง แล้วก็ไปเดินเล่นที่หนองตะเคียนมั่ง
ครับ
ที่สวนสาธารณะในโรงเรียนชุมพลบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
เดินเหมือนกับออกกำลังกายปกติแต่แค่เดินนะคะไม่ตอนนั้นยังไม่ได้วิ่งเลย
ครับ ครับ
แล้วพอไปไปก็เอ๊ะ เห็นคนอื่นเขาวิ่ง เอ๊ะ เราลองวิ่งมั่งสิ
อ่า
อ่ะ เราก็แต่วิ่งแค่เบาๆ วิ่งแค่ สองสามโลก็เหนื่อยแล้วตอนนั้น
ครับ
ค่ะ ตอน ตอนนั้นนะ สองสามโลก็เหนื่อยแล้ว แล้วพอไปไปมาๆก็ลองแบบเพิ่มไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วพอ วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วก็แบบเพิ่มระยะไปเรื่อยๆแบบ แต่เราก็ยังไม่ได้เคยวิ่งเร็ว แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะไปลงงานอะไร
ครับ
คือวิ่งเพื่อสุขภาพเฉยๆ
อ่าฮะคือตอนนั้นวิ่งนี่คือวิ่งด้วยความคิดอยากวิ่งเอง
อยากวิ่งเองเพราะเห็นคนอื่นเขาวิ่ง
อ๋อ
ไป ไป ตอนแรกเราเราแค่เดินแต่เห็นคนอื่นเขาวิ่งเฮ้ยคนอื่นเขาวิ่งได้นี่
ครับผม ครับ
เราก็น่าจะลองมั่งนะ
อืม
แต่ แต่ก็คือลองแค่เบาๆแล้วคือแบบเพื่อสุขภาพเฉยๆ
อ๋อ ครับ ครับพี่เริ่มวิ่งจริงจังตอนปีหกหนึ่งปลายปี
ปลายปีหกหนึ่งค่ะ
ปลายปีใช่ไหมครับตอนนั้นรายการอะไรพี่จำได้ไหม
งานวิ่งเพื่อพ่อที่หนองตะเคียนค่ะ
โอ้งานดังเลยนะครับตอนนั้น
ไปตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจวิ่งด้วยค่ะ ตอนนั้นผ่านไปแล้วเห็นว่าหนองตะเคียนเขามีอะไรคนเยอะมากเลย
ครับ
ก็เลยเข้าไปดู เข้าไปดูแต่ตอนนั้นคือวันนั้นเป็นวันที่รับบิบ รับบิบแล้วก็รับเสื้อ
อ่า อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเปิดรับหน้างานอยู่
อ๋อมารับหน้างานด้วย
ก็เลย ลองสมัครเล่นๆ
ลองสมัครดู
ห้าโลวันนั้นฟันรัน
ห้ากิโลครับผม
วิ่งหนุกๆค่ะ
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ วันนั้นเป็นรายการที่มีเหรียญรายการแรกเลย
เหลือรายการแรกเลยค่ะวิ่งเพื่อพ่อ
รายการรับรับเหรียญเลย
ค่ะ
เป็นเหรียญที่มีคุณค่ามากเลยเหรียญนั้นนะครับปลายปีหกหนึ่งน่าจะเป็นช่วงวันที่ห้า
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะห้าธัน้วา
ธันวาหาธันวาโอ้โหครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าการวิ่งมันให้อะไรกับเราเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะวิ่งต่อ
ใช่ค่ะ
นะครับ การวิ่งช่วงแรกๆเราวิ่งอยู่คนเดียว
วิ่งคนเดียวเลย
แล้วไม่ได้มีพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมาวิ่งด้วยเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่แล้วเราผ่านมาราธอนมากี่ครั้งแล้วครับพี่
สี่ค่ะ
สี่มาราธอนเหรอครับพี่โอ้โห
สี่มาราธอนค่ะ สองปี
ภายในสองปีเราสามารถวิ่งมาราธอนได้สี่ครั้ง
ค่ะ
ถือว่าถือว่าเรา มีผลงานยังไงครับ ถ้าเราผ่านมาราธอนสี่ครั้งภายในสองปีเนี่ย ถือว่าเราเราประสบความสำเร็จไหม
คนอื่นไม่แน่ใจนะคะ แต่สำหรับพี่
ครับ
พี่ภูมิใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกเลยอะ
อืม
ก็คือคิดว่าจะวิ่งไม่ได้
ครับ
อุ๊ย ตายแน่ๆเลย คนอื่นต้องพูดอย่างงู้น คนอื่นบอก อุ๊ย วิ่งไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปเตะกำแพง
ครับ
เดี๋ยวถึง สามสิบ กิโลไปแล้วจะเป็นอย่างงู้นอย่างงี้
อ่าอ่า
นี่กลัวมากเลยตอนแรก
ครับ
แต่ก็คืออยากลองแต่พอผ่าน
ครับผม
full แรกไปแล้ว มันก็อยาก full สอง
อืม
full สองแล้วก็อยากต่อ ๆไป
ใช่ครับ เคยท้อไหมครับ เวลาวิ่งระยะที่เราบอกว่าวิ่งมาราธอนเคยท้อไหมเคยมีความรู้สึกท้อแท้ไหม
ระหว่างวิ่งอะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ท้อไม่เคยท้อ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
แต่เคยท้อตอนที่ว่าพอเคยเจ็บอะ
เออทราบว่าพี่โอ๋มีอาการบาดเจ็บอยู่ระยะยาวระยะหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รักษาตัวเป็นเดือนกว่าเลย
ที่ ใช่ครับระยะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพี่
มันเหมือนกับว่าเราวิ่งสะสมมานาน ตอนที่เราวิ่งเยอะๆอะ
อืม
ตอนนั้นไม่เจ็บ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นอีกสองเดือนอะ เหมือนกับมันสะสมมาแล้วมันมีอาการ
ครับ
มันเจ็บตรงข้างข้างเข่า
อ๋อ
แล้วเราพอเราวิ่งไม่ได้เนี่ย มันทำให้เราแบบหลายอย่างเลย
เออครับแต่ว่าแต่
แล้วเห็นคนอื่นวิ่งแล้วเรา แต่เราวิ่งไม่ได้เนี่ย
แต่ว่าก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้
ค่ะ
นะครับ
ก็หยุดวิ่งไปเดือนกว่า
อืม เดือนกว่า
ค่ะ รักษาตัว <chuckles>
จริง ๆ แล้วเนี่ย วิ่งมาราธอนก็วิ่งแล้ววิ่งทุกระยะเนี่ยแทบจะวิ่งมาหมดแล้ว ในชีวิตการวิ่งเนี่ย รางวัลที่พี่คิดว่าเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิตการวิ่งคืองานไหนครับพี่ เป็นการวิ่งอะไรครับ
งานวิ่งติดดาวค่ะ
งานวิ่งติดดาวคืออะไรครับ
ค่ะ วิ่งพิชิตติดดาว เป็นงานที่ว่าเก็บระยะใน
ครับ
ในหนึ่งเดือน ในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ
ครับ
ที่วิ่ง วิ่งด้วยตัวเองสะสมระยะไปถึงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบมิถุนา
ครับ ระยะรวมต้องเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ ไม่กำหนดค่ะ คือว่าอย่างต่ำอะต้องร้อยหนึ่ง แค่ร้อยเดียว
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะมีถ้วยให้ยี่สิบใบคือหนึ่งถึงยี่สิบ
ครับ
ลำดับแรกที่ว่าระยะสูงสุด
ครับ
พอดีพี่ได้ระดับ ระดับที่สอง
อันดับที่สอง
ค่ะ
คือวิ่งสะสมระยะ
ค่ะ
อันดับที่สองนี่คือต้องวิ่งกี่กิโลครับพี่ถึงจะได้
เขาไม่ได้กำหนดค่ะ แต่ว่าใคร ใครได้มากที่สุดยี่สิบ
ครับ
ลำดับแรกเขาให้ถ้วย
อ๋อ
พี่คือเหมือนกับเราแข่งกับตัวเองอะค่ะ
ภายในหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ในหนึ่งเดือนนั่นพี่ได้ระยะเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ค่ะ
เจ้าโหเจ็ดร้อยเจ็ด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 หมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น อือหือเจ็ดร้อยกิโลนี่มันเท่ากับวิ่งจากนี่ไปเชียงใหม่เลยไหมเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นระยะที่ แล้วพี่ต้องวิ่งวันละกี่กิโลครับเนี่ย
พี่ก็คือวิ่งแบบไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่พี่วิ่งตื่นมาวิ่งแต่ตีสาม
อือหือ
ตอนเช้าวิ่งแต่ตีสาม
เอ่อ อะไรทำให้พี่ทำให้พี่ตื่นตีสามมาวิ่งได้ทุกวันในในเวลาหนึ่งเดือน
มันเหมือนกับเรามีเป้าหมาย
ครับ
ค่ะ มี มีเป้าหมายว่าเดือนเนี้ยเรามี challenge งานเนี้ยค่ะ
ครับ
เราก็แบบมันมีว่าเออถ้วย top ยี่สิบ รางวัลอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็น่าได้หนึ่งในยี่สิบนะ แต่ไม่คิดว่าจะได้ที่สอง แต่ก็น่าคิดว่าหนึ่งถึงยี่สิบเราน่ามีน่าได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเราคาดหวังเราน่าจะมีถ้วยในในหนึ่งในในหนึ่งในยี่สิบเนี่ยแหละ
น่าจะมีถ้วย ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถได้อยู่ในอันดับสอง ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกยังไงพี่
แบบ โอ้โฮ พอออกมาเราไม่คิดว่าจะได้ถึงที่ สอง อะค่ะ
โอ้โห
คิดว่า เอ่อ สิบ กว่าไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือหือ
มันก็ภูมิใจ เพราะเรา เราทำด้วยตัวเองอะ
ครับนั่นเป็นระยะที่คิดว่าเป็นระยะที่ผมว่ามันน่าภูมิใจมากกว่ามาราธอนเพราะว่าพี่วิ่งในแต่ละวันนี่ระยะมันน่าจะเกินสามสิบกิโลไหม
ค่ะ ตอนนั้นเดือนนั้นน่ะเฉลี่ย ยี่สิบเก้า กิโลค่ะ
ยี่สิบเก้ากิโลต่อวันเลยนะครับโอ้โหตื่นตั้งแต่ตีสาม
ใช่ต่อวันค่ะ ค่ะ
ตอนที่ซ้อมตอนนั้นเนี่ยพี่วิ่งคนเดียวหรือว่าวิ่งกับใครฮะ
วิ่งคนเดียวค่ะ
ในหนึ่งเดือนพี่วิ่งคนเดียวตั้งแต่ตีสามโอ้ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความตั้งใจแล้วก็มีวินัยในการวิ่งอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าการตื่นตีสามของคนธรรมดานี่ต้องบอกว่าลำบากมากๆนะครับแต่ว่าพี่โอสามารถตื่นขึ้นมาวิ่งได้ทุกวันภายในหนึ่งเดือนถือว่าโอ้โหเป็นเป็นตัวอย่างที่น่ายกย่องนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพี่โอวิ่งมาขนาดนี้พี่โอมีคนที่เป็นไอดอลในการวิ่งไหม
ค่ะ มีค่ะ
มีเหรอครับใครเอ่ย
มีค่ะ ลุงยุทธค่ะ
ลุงยุทธ
ค่ะ
เล่าเรื่องลุงยุทธให้ฟังสักหน่อยคือใครครับพี่
คือ คือลุงยุทธเขาเป็นนาวาเอก
ครับ
ค่ะ อยู่ทีมสัตหีบรันเนอร์
อ๋อ
ค่ะ เขาเป็นอายุ เจ็ดสิบ กว่า
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ แต่เขายังคือแข็งแรงอะ
ครับ
เรา เรายังคิดว่า อุ๊ย ถ้าเรา เจ็ดสิบ เนี่ย เราจะได้เท่ากับลุงไหมใช่
เราจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไง
ลุงเขายังวิ่งมาราธอนอยู่ได้เลยค่ะ
โอ้โหครับนี่คือลุงยุทธคือเป็นไอดอลแต่รู้จักกันมาเป็นการส่วนตัวด้วย
ก็ ก็รู้จักกันในทีมด้วยค่ะแต่ก็คือแบบเห็นแล้วเราแบบ
อ๋อครับ
อุ๊ย ปลื้มจังเลย แล้วเราแบบ ถ้าเราอายุเท่าลุงเนี่ยเรายังมีแรง
ครับ
จะมีแรงขนาดนี้ไหม
โอ้โห
เทศค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับของทหารเรือค่ะ
อ๋อเป็นงานระดับประเทศคือทุก
เขาเปิดรับเปิดค่ะ
ทุกทุกคน แต่เราเป็นเป็นอันดับสอง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าว่ามีคนกี่คน ค่ะ
ของประเทศประเภทหญิงใช่ไหมครับ
ประเภท ประเภทหญิง มันมี ยี่สิบ หญิงยี่สิบชายค่ะ
ครับผม โอ้โหครับโอ้ฟังแล้วรู้สึกมันเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับตอนนี้เนี่ยความสำเร็จเราก็ได้มาขนาดนี้เราฐานะที่เราจากที่เรามองคนอื่นที่เขาเป็นไอดอลเราจากที่เรามองว่าคนอื่นที่เขาวิ่งแล้วมีความสำเร็จตอนนี้เราอยู่ใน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 สถานะของคนที่มีคนมองเราละมีคนมองว่าเราเนี่ยวิ่งจนมีความสำเร็จเราอยากจะคิดว่าเราอยากจะเชิญชวนคนที่อยากจะวิ่งหรือว่าคนที่อยากจะมีความสำเร็จแบบเราเนี่ยยังไงบ้างครับพี่
ก็คือช่วงนี้ก็รู้ ๆ อยู่ว่าช่วงนี้มีสถานการณ์ที่โควิดเข้ามา
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนน่ะหันมาออกกำลังกาย
ครับ
ไม่ ถ้ายังวิ่งไม่ได้ก็เดิน เดินช้าๆก่อนก็ยังดี
ครับ
เพื่อให้ตัวเราเองมีสุขภาพที่แข็งแรง
มีภูมิคุ้มกัน
มีภูมิคุ้มกันต่างๆ
ครับผม
และเราก็สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้ด้วย
ครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณพี่โอที่ให้ข้อมูลวันนี้ดีๆนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่โอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแอดหนุ่มค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เราพูดคุยกันสั้นๆนะครับสำหรับพี่โอที่จริงๆเรื่องราวมันมีมากมายกว่านี้นะครับแต่ว่าเราสรุปสั้นๆเอาเป็นว่าพี่โอเนี่ยเริ่มจากวิ่งไม่เป็นเลยนะครับจากวิ่งไม่เป็นไม่รู้จักการวิ่งเลยนะครับก็วิ่งด้วยความรู้สึกว่าอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงแค่นั้นแต่ตอนนี้พี่โอก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานั้นมาเป็น นักวิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีของนักวิ่งอื่นๆไปแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านดูตัวอย่างที่เราแนะนำอย่างนี้นะครับให้กับทุกท่านได้ ไปลองคิดดูว่าการวิ่งให้อะไรมากกว่าสิ่งที่เราคิดว่า ประโยชน์นะครับนอกจากประโยชน์ที่เรารับจากร่างกายแล้วจะมีมิตรภาพระหว่างการวิ่งยังมีเรื่องของสุขภาพอื่นๆหรือว่า เรื่องอื่นๆที่ตามมาหลังจากนั้นซึ่งมากมายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งให้อะไรมากกว่าสิ่งที่เราคิดครับผม